ฮัลโหลอยู่กับผมเอง Namianz ใช่แล้วก็ ผมมารีวิว yeah Bocchi เมื่อกี้ผมไม่รู้ซ้ำว่าพวกคุณเห็นหรือเปล่าแต่ว่า ช่างมันเถอะเอาว่า สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก นี่ น้องคนนี้ น้องเขาเป็น เด็กคนหนึ่งที่ชอบเล่นกีตาร์มากใช่น้องเขาชื่อ Bocchi น้องน่ารักมากใช่ แล้วก็ ใช่ครับน้องเป็นโรคกลัวสังคมแบบขั้นสุด ultimate แบบ ไอ้เหี้ยคือถ้าเกิด กูเจอ คนที่ไหนที่หนึ่ง จากโลกภายนอกมาคุยกับกูใช่คือกูจะแบบ กรี๊ดตายใช่ตายแล้วก็ย่อยสลายตรงนั้นเลย ถูกต้อง แล้วก็ใช่ผมคอสเป็นนาง นี่ ผมมีเสื้อนางแล้วก็วิกใช่ซึ่งวิกแม่ง ใส่โคตรยากใช่ใส่ยากมาก สำหรับเนื้อเรื่องย่อก็คือ สมมติว่าใครยังไม่เคยดูนะใช่ซึ่งเอาตรงน่าจะหาได้น้อยมาก คุณ ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยดูคุณแม่งหาคนได้คนน้อยมึงนะเดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บเลเตอร์โฟกัสโอ้ my god my กล้อง my camera โคตรกากอะ ใช่แต่ช่างมันไม่เป็นไร นี่ คือน้องก็ชื่อโกโตฮิโตริครับแล้วก็ Bocchi เป็นฉายาของน้องซึ่ง ไอ้แค่ Bocchi แม่งแปลว่าอะไรวะ พวกไม่มีใครคบหรือมืดมนหรือว่าสักอย่างมั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่มันแปลออกมานั่นแหละใช่คือแค่ชื่อแม่งก็แบบ ไอ้เหี้ยน่าอนาถมากๆแบบน่าอนาถจัดอะใช่น้องเขาน่าสงสารแต่ว่าน้องเขาเก่งกีตาร์มากนะ แล้วก็กีตาร์ที่น้องเขาถือแม่งราคาเป็นแสนนะเว้ยแม่ง โคตรโหดอะเนี่ย Gibson custom อะแม่งอย่างโหดแต่ปีอะไรไม่รู้นะผมลืมไปแล้ว ในเรื่องย่อคือน้องเขาอยากมีเพื่อนครับแล้วน้องก็เห็น วงใน โทรทัศน์ใช่วงในโทรทัศน์ที่น้องเขาดูน้องเขาก็เลย อยากจะเล่นกีตาร์อยากจะมีเพื่อนคบเอาง่ายคือแม่งหาเพื่อนนั่นแหละเอาง่ายๆแล้วก็เล่นไปเล่นมา ผ่านไปแล้วโคตรจะหลายเดือนแม่งยังไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมเลย ใช่ไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมน้องไม่มีเพื่อนเหมือนเดิม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกน้องเขาเป็นโรค กลัวสังคม หรืออาจจะไม่เป็นแต่ไอ้เหี้ยมันแสดงออกมาว่าเป็นอะ ในเรื่องแม่ง กรี๊ดตายเลยอะตอนเจอคนแบบน่ากลัวมากอะแบบมนุษย์ อิว ใช่ น้องเขาเล่นมาเรื่อยๆน้องเขาไม่มีเพื่อนใช่ไม่มีเพื่อนเหมือนเดิม แต่สุดท้ายน้องเขาก็ถูกเด็กผมแดงคนหนึ่งชวนไปเข้าวงใช่น้องเขาก็ มีวง แล้วน้องก็เป็นกีตาร์ใช่เป็นนักเล่นกีตาร์กับวงนั้นน้องแม่งโคตรเก่งอะ สร้างช่องน้องมีช่องเลยนะน้องชื่อกีตาร์ฮีโร่ ใช่กีตาร์ฮีโร่ แล้วน้องก็มีผู้ติดตามเป็นแสนเลยใช่ ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมต่างกูยังไม่อะกูผู้ติดตามสัตว์ไว้ น้อยมาก ร้อง เอาว่าผมจะไม่รีวิวอะไรมากเว้ยผมจะแค่เปิดให้พวกคุณดูเว้ยว่า มังงะทั้งหมด4เล่มนี้มีอะไรดีมั่ง ซึ่งแน่นอนครับว่าไอคนซื้อมาเนี่ย มันยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเลยเว้ยคือมันยังถึงเล่ม3อยู่เลยใช่มันถึงเล่ม3อยู่เลยมันยังไม่อ่านเล่ม4ซ้ำ ใช่เนื่องจาก ไอ้นี่ยังไม่ได้หมดทุกเล่มแล้วก็ในญี่ปุ่นน่าจะมีประมาณ5เล่มหรือเปล่านะแต่ไทยมีแปลมาแล้ว4เล่ม ถือว่าใช้ได้ จริงไหม นี่เป็นนึงนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่สำหรับคนที่เคยดูแล้วก็น่าจะแบบเอ้ยเคยเปิดซ้ำวะพี่ แต่เอาเถอะดูดิน้องไม่โคตรน่ารักอะแต่ไอ้เหี้ยกล้องผมมันกากอะผมไม่สามารถแสดงความคาวาอี้ของน้องได้ขั้นสุดระดับจะเมียนนะพวกคุณ ดูไลฟ์ดิได้ไหม เนี่ยดูดิ เนี่ยแถมน้องเนี่ยแถมจำผู้เขียนน่ารักมากด้วยดู นี่ เห็นไหม สุดยอด แล้วก็ผมจะเปิดไปเรื่อยๆผมจะหาฉากอะไรให้พวกคุณดูแบบเจ๋งๆเฟี้ยวๆในเล่มนี้มีหรือเปล่า โอ้ใช่เขาลงสี2เล่ม2หน้านะหนักหน้าผมจะเปิดดูไปเรื่อยๆดูกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือไม่ โอเคครับ Not have in this เล่ม no มีหน้าปกสุดสวยแค่นั้นครับ ครับไปต่ออีกเล่มครับไปครับ แต่มีรูปหนึ่งอาร์ตหนึ่งแม่งโคตรสวยผมอยากให้คุณดูมากแต่ว่ามันอยู่เล่มไหนผมลืมไปแล้ว ผมจะเปิดเล่ม2นี่ไงเล่ม2ของผม นี่เล่ม2สุดยอดปะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมีความฝันอย่างหนึ่งอะเรื่องแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ความฝันนั้น รอรีวิวจบก่อนโอเคปะ นี่ ดูอาจารย์เขามีนกที่เลี้ยงไว้ด้วยนี่เนาะอาจารย์เขามีนกไว้เลี้ยงไว้อาจารย์ก็มีนี่ นี่น่ารัก น้องน่ารัก เปิดไปเรื่อยนี่ เนี่ยคุณดูดิเขาลงสีสวยอะดู สองหน้าโอ้ยเรียวโคตรคูลอะ เรียวคือตัวละครผมสีแบบ อันนี้นะคุณผมสีแบบม่วงหน่อยโอ้ยตายก็ น้องน่ารักน่ารักมาก แต่กล้องผมมันกากมาหน่อยอะผมขอโทษนะ กล้องผมแบบแม่งโคตรกากกากที่สุดในโลกอะผม spoil แค่หน้าสีแค่นั้นอะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเรียก spoil ได้หรือเปล่า คือแม่งไม่รู้เหมือนกันเรียก spoil หรือเปล่าไอ้แม่ง ถ่ายก็กลับด้านไม่พอแม่งยังอันนี้ต่างหากอะอะไรวะเนี่ย แม่ง Where is my camera DD I want this now อาจารย์ นี่ มาสู่อีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ใช่ ผมเคยทำมาแล้วนะรีวิวมังงะทั้งหมดที่ผมมีแต่ว่านี่ผมจะมาเสริมจาก Bocchi เพราะว่าผมเก็บ Bocchi ครบแล้วยังไงผมก็เลยจะมาเสริมนี่ ไง สุดยอดปะ นี่โคตรเจ๋ง นี่หน้าปกเป็นเรียว แล้วก็เขาดีใจมากครับอาจารย์ผู้เขียนเขาดีใจมากที่เขาเขียนถึง3เล่มได้ ใช่ น้องเรียวน่ารัก น่ารักมากน้องเรียว เอาง่ายถามว่าจุดเด่นของเรื่องนี้คือตรงไหน มันคือความแบบ relate กับคนดูอะคุณแบบ เฮ้ย นี่มันผมจะชัดเลยอะไรวะไหนไอ้ย่าแบบ ไอ้ย่าโคตรเจ๋งนี่แต่คุณดูนี่ คุณดูนี่ น้องเท่มาก น้องเท่มาก น้องเท่สุดในโลก ดู เท่สุด เท่มาก ใครบอกแฟชั่นนี้ Bocchi ไม่เท่เดี๋ยวฆ่าตาย น้องเท่มากนึง นี่เดี๋ยวผมเปิดดูมานี่ แต่ไม่รู้เหมือนกันเรียกดูเปล่า เอาว่า ไม่รู้ค่าเวลาแล้วกันคุณ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมถ่ายคลิปนี้ทำไม ผมไม่ใช่นักรีวิวมังงะมืออาชีพ ผม ไม่รู้หิวแตกอะไรทั้งนั้น กับการรีวิวมังงะ ใช่ ผมก็แค่เอามาอยากอวดพวกคุณเฉยๆมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน นี่แล้วก็เล่ม4 เล่มนี้ผมยังไม่ ฉีดไมค์กอด กล้องของความ โอเค เห็นไหมผมบอกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสด นี่ อุ้ย น่ารัก นี่น้องคิตะ บอกเลยว่ามีคนเอาน้องเป็นภรรเมียเยอะมาก น้องคิตะ โอเค ผมจะไม่ spoil นะ เพราะว่าผม spoil แค่เรื่องนี้พอ อันนี้ เพราะว่านี้มันเริ่มไกลละ มันน่ากลัวถ้าเกิด spoil ในญี่ปุ่นมีแค่5เล่มเองคุณ ข้างในนี้มีแค่นี้ นี่โคตรสุดยอด นี่ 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 นี่สุดยอดโคตรเจ๋ง นะพวกคุณหวังอะไรอยู่หรือเปล่า พวกคุณหวังอะไรกับผมหรือเปล่า ใช่ พวกคุณหวังอยู่หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ แต่ผม มีความฝันอย่างหนึ่งเว้ย นี่ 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 ไม่เชื่อไหม กูทำจริงเหรอ วิว วิวมาก แต่ไม่เป็นไร I want it I want it I want it now แบบต้องการไอ้เหี้ย <laughs> ช่วยด้วย ไม่เล็ก ผมจะทำนี้ เย่ ไอ้เหี้ยทำทำไมวะ แต่ไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งอะ กูชอบ ไอ้กูโรคจิต โอ้ my god ช่างเถอะ เย่ นิดนึงนะ ผมจะต้องเอา ใช่ แขวนที่เดิม เย่ เย่ นี่ผมแขวนที่เดิมแล้ว เย่ นี่ ซิล เราจะ service คนดูเรา นี่ service นี่จะ service คนดูเรา เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา พอ พอ เลิก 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 เนี่ยแม่งอายจัดไอ้เหี้ย แล้วคือ พวกคุณรู้ว่าไม่ได้มีแค่พวกคุณที่ดูคลิปเนี้ย คือแม่งมีแบบ เพื่อนผมมากมายเว้ย ที่ดูคลิปนี้ ซึ่ง แม่งแย่มาก โคตรแย่ โคตรちょっと待って อาจารย์ นี่ โคตรความฝัน เย่ เอาต้องมีถุงเท้าด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่มา ลืม ช่างเถอะ มานอนตรงนี้ มา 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 พร้อม โอเคสรุปวันนี้กูมารีวิวมังงะหรือมา ขาย คอสเพลย์ไว้อะช่างเถอะ เอาว่ามันคือทั้งสองแล้วกันคุณ นี่ก็ผมถือยูเทล หรือเปล่าวะไม่รู้แต่จับสนุกมากนี่ ผมต้องการดิสมังงะเอามากอดเล่น ผมทำอะไรอยู่วะ เถอะแต่ก่อนมังงะ เย่ โอเคผมไปดีกว่าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ